This, that, these, those คืออะไร วันนี้ครูแพทมีคำตอบให้ค่ะ หลายคนคงเคยเห็นทั้งสี่คำนี้ แต่ทราบหรือไม่ว่าในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า demonstration เป็นคำที่ใช้เฉพาะเจาะจง ระบุถึงสิ่งใกล้ตัวหรือไกลตัวผู้พูดนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งสี่คำนี้เป็นได้ทั้ง adjective และ pronoun ค่ะ แต่เอ๊ะ ใช้ยังไงกันนะ This หมายถึงนี่หรือนี้ ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ That หมายถึงนั่นหรือนั้น ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล สองคำนี้มักใช้กับคำนามเอกพจน์ หรือคำนามที่มีเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ตัวอย่างเช่น
This breakfast is delicious. That giraffe is tall. This is a cat.
That is my car.
ส่วน these หมายถึงเหล่านี้ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ และ those หมายถึงเหล่านั้นใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล สองคำนี้จะใช้กับคำนามพหูพจน์ คำนามที่มีสองอย่างขึ้นไป หรือคำนามที่เติม s หรือ es ค่ะ ตัวอย่างเช่น
These books are mine. Those towers are so far. These are my shoes. Those are the new buildings.
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ทบทวนกันไป เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกชี้โน่นชี้นี่ให้เป็นภาษาอังกฤษดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ